สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูสูตรหมักมันหมูง่ายๆนะครับ สำหรับไว้ตกปลานะครับ คืนเดียวก็ ตกได้เลยนะครับ ก็ซื้อมันหมูมานะครับจากตลาดนะครับ เราจะใช้ส่วนที่อยู่ใต้ ใต้หนังนะครับ มันจะเป็นมันแข็งๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมาหั่น ให้เป็นชิ้น เล็กๆนะครับ พอดีกับเบ็ดเรานะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวดู ส่วนผสม เดี๋ยว ลงให้ครับ ส่วนที่เป็นหนังผมไม่ใช้นะครับ ผมใช้มันยังเป็นมันแข็งๆนะครับ ใต้หนังนะครับ นี่ครับ หั่นหนังทิ้งนะครับ แล้วก็ ผมตัดให้เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะมาหั่นเป็น ชิ้นเล็กๆอีกทีนึงนะครับ หั่นเป็นชิ้นเหมือนลูกเต๋าอะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ นี่ครับ เราหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วแต่ขนาดเบ็ดแล้วเนี่ยเป็นเหมือน ลูกเต๋านะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ ใช้แต่มันเป็นมันแข็งๆนะครับ มันใต้ผิวหนังนะครับ ที่ผมใช้อะนะ ใช้ตกนะครับ ก็ปลาที่ชอบกินนะครับ ทั่วไปเลยปลารับแขกก่อนเลย ปลากระมังนะครับ ปลากระมังสังขวาสนะครับ กิน แล้วก็พวกปลากดปลาเทโพนะครับ นี่ มันช่วยให้มันให้มันแตกตัวดีนะครับ ในน้ำนะครับ มัน เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับ ส่วนผสมตัวนี้นะครับ ก็ใช้ รสดีนะครับรสดีครึ่งช้อนนะครับ เนี่ยช้อนแบบนี้ครับ เนี่ย นี่ครับ รสดีครึ่งช้อนนะครับ ชูรสครึ่งช้อนนะครับ น้ำตาลทราย นะครับ ครึ่งช้อน แล้วก็ ซอสฝาเขียวนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ อย่างละครึ่งช้อนหมด แล้วใช้ไข่นะครับ หนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ นี่ครับ ผมใช้ไข่ใบนึงเลยนะครับ ใส่ไปเลย หมักแค่คืนเดียวนะครับ คืนเดียวก็ใช้ได้แล้วนะครับ พอเราใช้เสร็จแล้วก็เอามาใส่ตู้เย็นนะครับ ก็เก็บได้ เก็บไว้ใช้ได้อีก นานเลยครับ เดี๋ยวคนให้เข้ากันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันหมูหมักง่ายๆครับผม ใช้ได้นานนะครับ อันนี้มันก็ช่วยให้แกะแตกตัวนะครับ แล้วก็เรียกปลานะครับ นี่ครับ ก็เป็นพวก ปลากระมังปลาสวายนะครับ ปลาเทโพนะครับ แล้วก็ปลากดนะครับ สังขวาสชอบจัดเลยแบบเนี้ย <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินครับ สูตรเหยื่อมันหมูครับ หมักง่ายๆครับผม แต่ใช้ได้จริง เจอกันคลิปหน้าครับ